อะสวัสดีค่ะอ่ะเราจะมาต่อกันนะคะ ทบทวนกันหน่อย There are six types of nutrients. Three of them can provide the energy, which are carbohydrates, protein, and fats. อ่ะสามกลุ่มที่ให้พลังงานกับเราก็คือคาร์โบไฮเดรตโปรตีนแล้วก็ไขมันนะคะ And the rest, it can't provide the energy, which are minerals, vitamins, and water. อ่ะ mineral ก็คือแร่ธาตุนะคะ แร่ธาตุวิตามิน แล้วก็น้ำเนี่ยไม่ได้ไม่ได้ให้พลังงานกับเราเนาะแต่ให้สารอาหาร ทีนี้ถ้าพูดถึงกลุ่มที่ให้พลังงานนะคะอ่ะ amount of energy that each gram of it provide to us is as shown on the screen นะคาร์โบไฮเดรตกับโปรตีน หนึ่ง กรัมให้ สี่ กิโลแคลอรี่ แต่ถ้าเป็น fat หนึ่ง กรัมให้ เก้า กิโลแคลอรี่นะคะ ตัวเลขนี้ก็จำไว้ด้วยนะคะ เพื่อเจอในข้อสอบ ส่วนอันนี้เขาบอกว่าอ่ะอย่าลืมนะ ว่าถ้าพูดถึง main source of energy เนี่ย เราจะตอบเป็นคาร์โบไฮเดรตนะคะ main source of energy คือเรากินไปเนี่ยร่างกายรีบย่อยรีบใช้อะไรก่อน รีบย่อยรีบรีบใช้คาร์โบไฮเดรตเนาะเพราะนั้นเป็นแหล่งพลังงานหลักของร่างกายนะคะ ส่วนโปรตีนเนี่ย even protein give us energy, but protein has many functions to do to our body. We need protein to grow, to build muscle, to repair damaged tissues. So normally, protein are used as nutrient. They are not being used as energy นะแต่โปรตีนเนี่ยเขามีหน้าที่หลายฟังก์ชันไงเขาก็เลยไม่ค่อยจะมาต้องให้พลังงานเราเป็นสิ่งแรก ถ้าร่างกายเราไม่ได้ขาดแคลนจริงๆอะนะเออเพราะว่าทำไมเนี่ยจับไปทุกอย่างเส้นผมเล็บผิวหนังอะไรเงี้ยหรือแม้กระทั่งอวัยวะภายในอะค่ะทำมาจากโปรตีนทั้งหมดเลย เพราะนั้นร่างกายเราก็ไม่ค่อยจะพยายามใช้เขาในรูปแบบของพลังงาน แต่ไปใช้ในรูปแบบของสารอาหารดีกว่านะคะ ส่วน fats นะ provided the large amount of energy ให้พลังงานเยอะ one gram it can provide nine kilocalorie นะ in one gram ในหนึ่งกรัมให้ทั้งเก้ากิโลแคลอะนะแล้วก็ถ้าใครกลัวอ้วน แต่จะไม่กินก็ไม่ได้นะ เพราะว่า fats help in dissolving vitamin A D E K นะคะ fat ช่วยในการทำลายวิตามิน A D E K เนาะอ่ะ minerals เนี่ย เราจะจำไว้บางตัวนะคะ mineral เนี่ย ตัวที่อ่ะถ้าเป็น calcium phosphorus help in forming healthy bones and teeth แคลเซียมฟอสฟอรัสช่วยในการสร้างกระดูกและฟันนะคะ ส่วน iron เนี่ยนะเกี่ยวกับ red blood cell นะใน red blood cell เซลล์เม็ดเลือดแดงเนี่ยค่ะ มันจะมีองค์ประกอบหนึ่งเรียกว่าฮีโมโกลบิน ซึ่งเอาไว้จับกับออกซิเจน แล้วเดี๋ยวเขาจะได้ส่งออกซิเจนไปที่เซลล์ต่างๆ เซลล์ก็จะได้เอาออกซิเจนไปใช้ในการเปลี่ยน nutrient อะคาร์โบไฮเดรตโปรตีน fat เมื่อกี้ให้กลายเป็น energy ได้ ทีนี้ถ้าเกิดเราขาด iron เราก็จะมี unhealthy red blood cell ใช่ปะเม็ดเลือดเราก็จะทำงานได้ไม่ดี จับออกซิเจนได้ไม่ดี เราก็จะรู้สึกอ่อนเพลียอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ถ้าขาด iron นะ iron คือธาตุเหล็กนะคะนะส่วนอันที่จะชอบออกข้อสอบก็คือ iodine If we lack of iodine or eat too less of iodine, we might have got goiter. Goiter คือคอหอยพอกนะคะ คอมันบวมขึ้นมาอ่ะเป็นต่อมที่เกี่ยวกับ metabolite เนี่ย การเผาผลาญเนี่ยมันเสียสภาพไป ทีนี้ครั้งที่แล้วเนี่ยนะในคลาสเนาะเราอยู่กันที่วิตามินค่ะ Vitamin and minerals also help our body function properly. Function แปลว่าทำหน้าที่ properly คืออย่างเหมาะสมนะไอเนี่ยเราต้องการน้อยแต่เราต้องการครบ ขอครบ เออ แต่ว่าจะน้อยๆก็ได้ แต่ต้องเอามาให้ครบนะคะอ่ะในแต่ละวันนะนี่พูดถึงในแต่ละวันนะ ซึ่งวิตามิน can be divided into two groups as well. The group of fat soluble vitamins and group of water soluble vitamins อ่ะกลุ่มที่ละลายได้ในไขมัน ก็คือ A D E K พวกนี้ แล้วก็มีกลุ่มที่ละลายได้ได้ในน้ำก็คือ B and C ทีเนี้ยค่ะ ครั้งที่แล้วเนี่ยเราพูดถึงอันหนึ่งแล้ว ที่เป็น sunshine vitamin อ่า we actually don't have to eat, but we can get it from receiving some sunlight. อันนั้นคือวิตามินอะไรคะ วิตามินดีใช่ไหม เขาเรียกว่า sunshine vitamin อ่ะ ทวนนิดนึง ถ้าวิตามิน A เนี่ยจะ help in healthy skin and eyesight นะอยากไม่เป็น night blindness ไม่ตาฟางๆตอนกลางคืนอะไรเงี้ย ตาบอดตอนกลางคืนอะไรเงี้ย มีสุขภาพตาที่แข็งแรง สุขภาพผิวที่แข็งแรง วิตามิน A เนาะ นอกจากอ่ะ อันนี้เป็นจากสัตว์ใช่ไหม egg yolk ไข่แดงอะไรเงี้ย จากพืชผัก ก็ได้วิตามิน A เหมือนกันนะคะ พวกพืชผักที่สีส้มๆ แดงๆ เหลืองๆ carrot tomato pumpkin อะไรเงี้ย papaya give us lots of vitamin A นะวิตามิน D Help in building strong bones and teeth. It help in absorb calcium. อย่างที่บอกไปในคลาสคือถ้าเรากินแคลเซียมเข้าไป แต่ร่างกายเราไม่มีวิตามินดีเลย มันก็จะดูดซึมแคลเซียมไม่ได้อยู่ดีนะคะ ใช้แคลเซียมไม่ได้กระดูกก็ไม่แข็งแรงใช่ไหม วิตามิน E นะคะ help in having คำศัพท์มันหายไป พิมพ์ตก help in having healthy reproductive system healthy คือ เอ้ย โทษที reproductive system เบอร์เลยวันนี้สอนเยอะมากนะคะ reproductive system คือระบบสืบพันธุ์ระบบสืบพันธุ์เราจะแข็งแรง มันเกี่ยวกับเม็ดเลือด เกี่ยวกับฮอร์โมน เกี่ยวกับ เขาเรียกว่าอะไร การกำจัดสารพิษนะคะสำหรับวิตามิน E ถ้าขาดไปเนี่ยนะโชว์แบบนี้เนาะ เป็น negative impact นะคะ ก็จะเกิด miscarriage in women miscarriage คือ เขียนฝั่งนี้ได้ไหมนะ miscarriage คือแท้งค่ะ เกิดภาวะแท้งขึ้นในผู้หญิงนะถ้าเป็นในผู้ชายจะเป็นเป็น infertility คือการเป็นหมัน ระบบสืบพันธุ์ไม่แข็งแรงอย่างเงี้ยค่ะนะส่วนวิตามิน K อ่ะเราได้จากการกิน green leafy vegetable ผักใบเขียวทั้งหลาย liver egg yolk นะซึ่งจะ help in blood clotting blood clotting คือการแข็งตัว <laughs> ลายดูลายมือ การแข็งตัวของเลือดนะคะ คือเวลาเลือดเราไหลอ่ะนะ we when we get a cut and the blood start bleeding, there are platelets that will help us cover that cut until the blood stop bleeding. ถ้าเราเกิดแค่มีดบาดอย่างนี้นะ ไม่ใช่โดนแทงอะไรอย่างนี้นะคะ รอยแผลนั่นน่ะมันจะค่อยๆถูกคลุมด้วยเกล็ดเลือด ซึ่งมีส่วนประกอบคือวิตามินเคนั่นแหละนะพอเขาคลุมไปเลือดมันจะค่อยหยุดไหลนะคะ เลือดเราก็จะหยุดไหลเองได้ แต่ว่าสำหรับคนที่ขาดวิตามินเคนะมันก็จะช้าหน่อยแต่ถ้าเป็นบาดแผลใหญ่ต้องระวัง แต่ว่ามันจะมีบางคนนะที่เกิดมาพร้อมกับโรคที่เป็นโรคเกี่ยวกับเลือดไหลไม่หยุดอ่ะ อันนั้นต้องพึ่งคุณหมอนะคะในการช่วยนะเพราะว่าวิตามินเคอย่างเดียวช่วยไม่ได้ เพราะว่าเราเป็นโรคไงเออนะคะอ่ะพวกนี้เป็น fat soluble vitamin ถัดไปค่ะ water soluble vitamin ทีนี้วิตามิน B มันมีเยอะมากครูเอาที่มันออกข้อสอบบ่อยๆ มาให้ดูนะคะ วิตามิน บี วัน นะ we can get it from eating brown rice ข้าวไม่ขัดสีนะเนื้อสัตว์นะ beans พวกถั่วนะคะ พวกวิตามิน B อ่ะมันจะ good for nervous system เมื่อกี้เจอระบบสืบพันธุ์ไปแล้ว ระบบสืบพันธุ์คือ reproductive system nervous system คือระบบประสาท มันดีต่อระบบประสาท ซึ่งถ้าขาดอ่ะ มันก็จะมีอาการชาที่ปลายประสาทอย่างนี้ไง เออเหน็บชาเนี่ย berry berry ชื่อน่ารักเนอะชื่อเหมือนผลไม้เลยอะไรเงี้ย อ่ะ ส่วน บี ทู นะคะ ได้จากพวก liver eggs bean นะ help in having healthy skin blood brain นะโอเขียนย่อๆให้ คือไม่ว่าจะเป็นสุขภาพ ผิวหนัง skin คือผิวหนัง blood คือเลือด brain คือสมอง ก็ใช้วิตามิน บี สอง ทั้งหมดนะคะ ที่นี้ขาดอ่ะ คือมันเกี่ยวกับระบบประสาทหมดเลยวิตามิน B อ่ะ แต่ถ้าขาด บี สอง เยอะๆ บี หนึ่ง กับ บี สอง เนี่ย ไม่ใช่กล้วยหอมจอมซนนะ เกิดทันไหมเนี่ย บี หนึ่ง บี สอง เนี่ย ถ้าขาดเนี่ย บี หนึ่ง เกิด beriberi นะเหน็บชา บี สอง เนี่ยจะเป็นปากนกกระจอกค่ะนะก็คือปากมันเจ็บอะมุมปากมีแผล เราเรียกว่า sore lips นะคะ หรือว่าจะเป็น dry and cracked skin ได้ผิวแตกแบบผิวแตกแห้งอย่างเงี้ยวิตามิน บี สิบสอง we can get it from liver, eggs, fish นะ help in making healthy red blood cell help with nerve function nerve nerve ค่ะอ่ะ ระบบประสาท เกี่ยวกับการทำงานของระบบประสาท แล้วก็ช่วยในการสร้างเม็ดเลือดแดงด้วย red blood cell ซึ่งถ้าขาดก็จะมี low red blood cell เซลล์เม็ดเลือดแดงน้อย สร้างได้น้อยค่ะ แล้วก็ไม่แข็งแรง แล้วก็อาจจะมีการเจ็บตามปลายประสาทต่างๆ เนาะ ถัดไป อันนี้เราพูดถึง water soluble vitamin นะคะ มาดูวิตามิน C we can get it from citrus fruits ผลไม้ตระกูลส้มทั้งหลายนะคะ oranges tangerines lemons limes อ่ะ พวกนี้ผลไม้รสเปรี้ยวตระกูลส้มทั้งหลาย หรืออันนี้ก็เยอะนะกาฟาฝรั่งนะคะ ซึ่งสังเกตไหมตอนเราเป็นช่วงหน้าฝนหรืออะไรแบบหน้าหนาวที่แบบป่วยได้ง่าย แล้วก็เราป่วยอย่างเงี้ย เขาจะชอบบอกให้เรากินวิตามินซี เพราะว่าวิตามินซีช่วยในเรื่อง immune system ระบบอะไร ระบบภูมิคุ้มกัน เจอไปหลายระบบแล้วนะวันนี้ อึ้งไหมครูอึ้งแทนวันนี้ครูสอนเยอะจริง nervous system ระบบประสาท reproductive system ระบบสืบพันธุ์ immune system ระบบภูมิคุ้มกันนะคะ นอกจากนั้นน่ะช่วยเรื่อง healthy blood vessel ด้วย blood vessel คือหลอดเลือด หลอดเลือดจะแข็งแรงถ้าเรามีวิตามินซีเพียงพอนะทีนี้เวลาที่มันไม่แข็งแรงมันขาดปุ๊บสิ่งที่เราจะเจอง่ายๆคืออะไรคะตามเหงือกค่ะเออจะเป็นโรคเลือดออกตามไรฟัน อันนี้ค่ะภาษาอังกฤษคือ bleeding gums คือเลือดออกตามไรฟันนะแล้วก็มันเกี่ยวกับระบบภูมิคุ้มกันใช่ไหมเพราะฉะนั้นถ้าเกิดขาดไปก็จะ likely to catch a cold เป็นหวัดได้ง่ายนะคะอ่ะใกล้จบแล้วค่ะสำหรับ nutrient ไปดูอันสุดท้ายกันรูปครูบังนะครูแก้ไม่ได้ ไปดูในชีตเองนะคะ เขาบอกว่า we can get water from almost drink and from almost drinks of food นะทุกอาหารแหละมีน้ำอยู่ในนั้นมากน้อยไม่เท่ากันนะคะ เจอไอ้คำนี้แหละ function prop function properly อย่างเงี้ยทำงานอย่างเหมาะสมเนาะช่วยร่างกายทำงานอย่างเหมาะสม เพราะว่ามันเป็น part of cell and organs organ แปลว่าอวัยวะค่ะ มันเป็นส่วนหนึ่งอะของเซลล์ของอวัยวะในร่างกายเรา คือร่างกายเราเนี่ยเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์น่ะเป็นน้ำ ไม่เชื่อเอาเข็มจิ้มดู น้ำก็จะพุ่งออกมาอย่าไปทำจริงนะคะ ก็คือเลือดพุ่งใช่ไหมเลือดก็เป็นน้ำ น้ำลายก็เป็นน้ำนะข้างในเนี่ยจะเอาของเสียออก เอาสารต่างๆไหลไปไหนเนี่ย water ทั้งนั้นเลยนะคะอ่ะ help in controlling body temperature ควบคุมอุณหภูมิร่างกาย moving substances within the body เคลื่อนที่อ่ะมันช่วยในการเคลื่อน substance สสารต่างๆในร่างกายนะคะ แล้วก็ sending out waste from the body waste แปลว่าของเสียค่ะ ส่งของเสียออกนอกร่างกายด้วยอ่าจากการ urinating อะไรเงี้ย ไปปัสสาวะอะไรอย่างงี้นะคะ หรือว่า sweating เหงื่อออกแบบนี้ น้ำซะหน่อยนะคะ รักษาให้ my body function properly เนาะไปกันต่ออีกนิดเดียวอีกนิดเดียวอ่ะ different people needs different amount of energy คนแต่ละคนต้องการพลังงานต่างกัน ขึ้นอยู่กับอะไร based on based on แปลว่าขึ้นอยู่กับ based on gender gender คือเพศ age อายุ activity กิจกรรมที่ทำนะจะใช้สารอาหารเยอะแค่ไหน ใช้พลังงานเยอะแค่ไหน อยู่กับการใช้ชีวิตของเขา เพศเขา อายุเขานะคะเนี่ยอย่างถ้าเป็น elderly people เนี่ย ผู้สูงวัยเนี่ย They don't need much carbohydrate and fat ไม่ต้องไปให้เขากินแป้งกินน้ำไขมันเยอะนะคะ เพราะเขาไม่ได้ใช้พลังงานเยอะเท่าไหร่ ยิ่งถ้าคนแบบ ถ้าเป็นผู้สูงวัยที่ไม่ active อะเออ ไม่ต้องกินน้ำตาล กินแป้ง กินไขมันเข้าไปเยอะ แต่เน้นต้องเน้นอะไร need more protein more vitamins and minerals กินโปรตีน วิตามินแร่ธาตุเยอะๆ ดื่มน้ำเพียงพออะไรอย่างนี้นะคะ มา ทีนี้ คือถ้าเรา อ่ะ อันนี้ครูทวนเนาะ ซึ่งทวนไปแล้วนะคะ ว่าให้พลังงานเท่าไหร่บ้าง ถ้าเราไปดูเนี่ย เขาจะมีตารางอยู่ค่ะ อันนี้เป็นตารางคร่าวๆเนาะ ซึ่งแน่นอนนั่นแหละ มันก็จะแบ่งตาม gender เพศไหม male คือเพศชาย male เนี่ยคือเพศชาย female คือเพศหญิง ซึ่งเห็นไหมคะ male need more energy than female ผู้ชายต้องการเยอะกว่าส่วนใหญ่อ่ะแล้วก็แบ่งตาม age ด้วยเห็นไหมคะ อย่างสังเกตถ้าเป็น teenager male need more energy than other other period of age นะช่วงอายุเท่านี้ sixteen to eighteen ผู้ชายใช้พลังงานเยอะมากเลย เออ แต่อะหรือว่าอย่างถ้าเป็น pregnant women ผู้หญิงท้องตามวัยเนี่ยนะ plus three hundred kilocalorie บวกเพิ่มอีกสามร้อยนะมันแล้วแต่ลักษณะของเพศ วัย แล้วก็กิจกรรมที่ทำ อันนี้ยังไม่รวมตารางนี้ยังไม่ละเอียดพอถึง activity นะ มันจะมีด้วยนะ ถ้าเกิดแบบ เออ เป็นพวก ต้องแบบ do a lot of activity เป็นพวกนักกีฬาอะไรเงี้ย athlete อะไรเงี้ย ใช้พลังงานเท่าไหร่ ก็มีเหมือนกันนะคะ ทีนี้เวลาที่เราไปทำข้อสอบไม่ว่าจะข้อสอบเข้ามหนึ่งหรือว่าข้อสอบตามโรงเรียนเนี่ย เขาก็จะให้ข้อมูลมาว่าวันกินอะไรบ้างแบบนี้อ่ะอย่างสมมติ เอากล่องสีฟ้าก่อนเนาะขี้เกียจบวกหลายเลขนะคะ เอากล่องสีฟ้าแล้วกันอ่ะ For this person who eat roast pork with rice เอ่อหมูปิ้งกับอ่ะหมูปิ้งกับข้าวเป็น breakfast dry noodle with pork ก๋วยเตี๋ยวแห้ง หมูอ่ะหิวเลย อันนี้อัดวิดีโอตอนดึกด้วยผัดไทย with egg ผัดไทยใส่ไข่เนี่ยนะคะ กินแล้วได้กิโลแคลอรี่ตามนี้ แต่ถ้าโจทย์โหดไปกว่านั้นโจทย์จะให้มาเป็นคาร์โบไฮเดรต fat โปรตีนแล้วไปคำนวณเอาเองเนาะนะแต่อันเนี้ยสมมุตินะ เขาก็จะอ่ะเราได้เลขแล้วใช่ไหมคะ สมมุติครูเลื่อนแป๊บ สมมุติเขาบอกว่าคนเนี้ยที่กินอย่างนี้นะ เป็นอ่ะเอ่อ a seven years old girl เนี่ยเมื่อกี้เมนูที่กินเมื่อกี้เป็น a seven years old girl ให้เราดูว่าเขา eat less, eat enough or eat too excess that the energy needed per day ไอตารางเนี้ยคือต่อวันนะคะ เราต้องการประมาณเท่าไหร่บ้าง สมมติเมื่อกี้โจทย์คือเด็กผู้หญิงเจ็ดขวบ เด็กผู้หญิงเจ็ดขวบเนี่ย เท่านี้พอ พอแล้วต่อวัน แต่ถ้าเกิดนางกินแบบเมื่อกี้หมูปิ้งผัดไทยก๋วยเตี๋ยวแห้งอะไรเงี้ยทำไมคะ กินแบบนี้บ่อยๆอ่ะ receive excess calories, receive excess energy, so she might get overweight อาจจะน้ำหนักขึ้นได้ อาจจะอ้วนขึ้นได้นะคะ ถ้าต้องการต้องการแค่นี้แต่กินไปขนาดนี้ ยกเว้นว่านางไปออกกำลังกายบ้าง จนประมาณ สองร้อย กิโลแคลอรี่เนี่ยมันหายไป แต่หนักมากนะคะ สองร้อย กิโลแคลอรี่ออกกำลังกายเนี่ย อ่ะ ทีนี้เรื่องสุดท้ายแล้วค่ะ nutrition flag nutrition flag คนไทยเรียกว่าธงโภชนาการ แต่ครูว่ามันความคิดเห็นส่วนตัวนะ สมัยนี้อ่ะสำหรับเหมือนถ้าคนวัยครู หรือผู้ใหญ่ตอนต้นอย่างเงี้ย กินตามเนี้ยไม่ค่อยดีแล้วค่ะ เออ อันเนี้ยเด็กกินตามเนี้ยโอเค แต่ผู้ใหญ่กินตามนี้ไม่ค่อยดีแล้วนะคะอ่ะอันนี้มันอาจจะเป็น upside down pyramid แบบนี้นะหรือเป็น normal pyramid ก็ได้นะคะ คืออาจจะเอาตรงฐานกว้างๆขึ้นข้างบน หรือเอาฐานกว้างๆลงข้างล่างก็ได้ แต่ข้อมูลจะเป็นเหมือนกันนะ We should eat most or eat a lot of carbohydrate เขาว่างั้น กินแป้ง กิน starchy food เยอะๆ เหมือนในหนึ่งจานเนี่ย องค์ประกอบหลักควรเป็นคาร์โบไฮเดรต อันนี้คือที่ nutrition flag เขาว่าไว้นะคะ ถัดไป we should eat more food that provide vitamin and minerals กินอาหารที่มันให้วิตามินให้ mineral เรามากขึ้นนะคะ แต่จริงๆถ้าเป็นดูรายละเอียดอะมันจะมีแบบว่าให้กินวันละ five portion อะไรเงี้ยห้าหน่วยบริโภคอะไรเงี้ย อันนั้นไว้ค่อยว่ากันนะคะอ่ะอันนี้เขาบอกว่า eat we should eat some นะให้กินโปรตีนบ้าง we should eat some protein but we should eat less กินน้อยๆเลย of fat, oil and sweets ของหวานไขมันอะไรอย่างนี้นะคะ กินน้อยๆ อืม แต่อันเนี้ยมันก็จะวัยเด็กอะพอได้ เออแต่จริงครูว่าข้อมูลในค่อนข้างจะเก่าแล้วนะ แต่ว่าหนูต้องเรียนไง nutrition fact นะคะ ก็ยึดตามนี้ไปก่อน เพราะว่ามันเป็นตามหนังสือเรียน แต่จริงๆแล้วอ่ะเราอ่ะควรกินโปรตีนเยอะๆหน่อยใช่ไหมโปรตีนกับพวกที่ให้วิตาวิตามิน minerals อะไรเงี้ยคาร์โบไฮเดรตเนี่ย ก็กินเป็นครึ่งหนึ่งได้ ครึ่งหนึ่งของจานเนี่ยสมมติจานหนึ่งครึ่งหนึ่งเป็นคาร์โบไฮเดรตได้ แต่มันไม่ควรจะเป็นคาร์โบไฮเดรตแบบ sweets ของหวาน หรือว่าเป็นคาร์โบไฮเดรตแบบพวก bread อะไรแบบเนี้ยขนมปัง หรือว่าข้าวอะไรที่มันไม่ได้ที่มันขัดสีมาแล้วนะเพราะว่าเราสามารถได้จาก plant based ได้ใช่ไหมคะ ที่เป็น by nature จริงๆเลยอะพวก potato taro อะไรแบบเนี้ยกินแบบนั้นน่าจะดีกว่า เป็นคาร์โบไฮเดรตที่ดีกว่ากับร่างกายนะและฝากคำคมไว้ปิดท้ายคลิปนะคะ วันนี้ไม่มีการบ้านค่ะดีใจไหม ฝากคำคมไว้ <laughs> Quote of the day นะคะ we should we should choose to eat wisely to be healthy กินอย่างฉลาดเพื่อให้สุขภาพแข็งแรงนะคะอ่ะจบแล้วค่ะสำหรับบทเรียนวันนี้นะคะ ไว้เจอกันในคลาสหรือไม่ก็เจอกันคลิปต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ